สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสูตรขนมปังทำง่ายอร่อยอร่อยมาฝากค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นขนมปังโฮลวีทนะคะ พี่ก็จะทำมาสองรูปแบบตามที่เห็นเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถทำกันได้นะคะ สูตรนี้นวดมือนวดเครื่องได้หมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันค่ะ ในนี้มีแป้งขนมปัง 400 กรัมนะคะ แป้งโฮลวีท 200 กรัม ยีสต์ 8 กรัมค่ะ ในส่วนของแป้งโฮลวีทถ้าใครไม่ชอบขนมปังเนื้อหยาบนะคะ แนะนำให้ร่อนก่อนนะคะ วันนี้ที่ในคลิปทำจะไม่ร่อนค่ะ คนแป้งและยีสต์ให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของนมผงแล้วก็น้ำตาลลงทีหลังค่ะ คนแป้งและยีสต์เข้ากันดีแล้วจะใส่เกลือนะคะ เกลือป่น แปด กรัมค่ะ นมผง สี่สิบ นะคะ น้ำตาล เจ็ดสิบ ค่ะ เราจะรวมของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็จะตามด้วยส่วนของนมสดนะคะ พี่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครนวดเครื่องนะคะ นมที่ออกตู้เย็นสามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้านวดมือแนะนำให้เอาไปอุ่นก่อนนะคะ ไม่ต้องร้อนมากค่ะ เอาแค่พออุ่นๆนะคะ นี่เลยค่ะเตรียมไว้ สามร้อยสามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ ในคลิปใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะคะ จริงๆไข่ไก่ใช้เบอร์ไหนก็ได้นะคะ เราค่อยมาลดหรือเพิ่มเอาส่วนของนมได้ค่ะ เนยที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นเนยจืดค่ะ สี่สิบ กรัมนะคะ เวลาเทนมอย่าเททีเดียวทั้งหมดนะคะ ให้สังเกตดูแป้งด้วยค่ะ เพราะว่าความชื้นของแป้งแต่ละถุงอาจจะแตกต่างกันนะคะ ปริมาณของนมที่ให้อาจจะใช้ถึงหรือว่าอาจได้เพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ ตามความชื้นของแป้งนั่นเองนะคะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เนยจืดลงไปค่ะ เดี๋ยวของพี่จะปิดฝานะคะ นวดให้ครบเวลาที่ตั้งไว้คือ สิบห้า นาทีค่ะ สำหรับใครที่นวดมือนะคะ ก็นวดไปฟาดไปค่ะ ใช้เป็นนมอุ่นนะคะ ขอตัดมาตอนที่แป้งนวดครบเวลาแล้วนะคะ ของพี่ได้ที่แล้วค่ะแต่ถ้าใครที่นวดมือจะสังเกตยังไงว่าแป้งได้ที่นะคะ สูตรนี้จะดูเหนียวๆแบบนี้นะคะ สำหรับแป้งถ้านวดมือก็จะติดมือนิดนึง ใช้น้ำมันพืชทามือได้ค่ะ รู้สึกว่าแป้งเหนียวเข้ากันดีแล้วให้ตัดออกมานะคะ วิธีสังเกตสำหรับใครที่นวดมือค่ะ ตัดออกมาเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆขึงค่ะ ขึงเบาๆ ถ้ารู้สึกว่าเป็นฟิล์มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องบางมากค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นขรุขระแบบนี้ก็คือเป็นแป้งโฮลวีทนั่นเองค่ะ เขาจะมีเป็นเม็ดๆอยู่แล้วนะคะ จะไม่เนียนเหมือนขนมปังธรรมดาทั่วไปค่ะ ตอนนี้ก็จะคลึงเป็นก้อนกลมนะคะ ปิดพักแป้งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ สามสิบ นาทีก็ขึ้นฟูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งขนาดกันนะคะ มาดูแป้งที่พักครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นฟูประมาณนี้เลยค่ะ นำออกมากดไล่อากาศออกให้หมดนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักโดยรวมแบ่งขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จริงๆแล้ววันนี้พี่กะจะทำขนมปังปอนก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวค่ะ แต่ลืมคิดไปว่าตัวเองได้เก็บอุปกรณ์ขนมปังใส่กล่องไปทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พี่จะจัดบ้านใหม่นะคะ เลยเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแบ่งทำให้ดูสองแบบก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าพี่ยังเหลือแบบถาดทำเค้กอยู่นะคะ หรือว่าพิมพ์เค้กเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆขนมปังค่ะ ก้อนอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าขนมปังนะคะ แต่ก็ออกมาเป็นรูปแบบขนมปังเช่นเดียวกันค่ะ ที่เราจะใส่พิมพ์เป็นขนมปังก้อนใหญ่นะคะ พี่ก็จะตัดเป็นสี่ก้อนค่ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมนะคะ ทำทั้งหมดสี่ก้อนค่ะ เพื่อจะใส่ให้เป็นขนมปังยาวๆก้อนหนึ่งนะคะ พอตัดได้น้ำหนักตามที่เราต้องการแล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ พักไว้สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันค่ะ ก้อนไหนที่ตัดและคลึงเสร็จแล้วอย่าลืมปิดทุกครั้งนะคะ กันแป้งแห้งค่ะ และนี่ก็จะเป็นลูกเกดนะคะ แช่น้ำอุ่นไว้เลยค่ะ เราจะเอามาผสมกับแป้งขนมปังนะคะ ทำเป็นก้อนกลมๆ ขนาดตามที่ต้องการกันเลยค่ะ เวลาแช่น้ำแล้วก่อนเอามาผสมกับแป้งบีบน้ำออกให้หมดนะคะ ซับด้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ ของพี่จะเอานวดพร้อมกับแป้งเลยนะคะ นวดให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าใครจะเอาใส่ตอนขึ้นรูปนะคะ ใส่เป็นไส้เลยทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาที่สะดวกกันค่ะ อย่าลืมบีบน้ำออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นแป้งจะแฉะได้ค่ะ ผสมแป้งและลูกเกดเข้ากันดีแล้วแบ่งเป็นก้อนค่ะ ในคลิปก็จะแบ่งเป็นเจ็ดก้อนนะคะ ได้ขนาดแต่ละก้อนก็แปดสิบกรัมค่ะ อาจจะดูเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ทำไมถึงแปดสิบกรัม เพราะว่าหนักลูกเกดนั่นเองค่ะ แบ่งได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วคลึงเป็นก้อนกลมพักไว้สิบนาทีเหมือนกันนะคะ ขอตัดมาตอนที่พักแป้งครบสิบนาทีแล้วนะคะ พี่ก็จะนำแป้งก้อนใหญ่ที่ทำไว้ตั้งแต่แรกๆมาขึ้นรูปก่อนเลยค่ะ วิธีขึ้นรูปก็ง่ายๆนะคะ วางแป้งลงไปแล้วก็รีดให้แบนยาวแบบนี้ค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับทบมาเท่านั้นเองค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ ขึ้นรูปแบบง่ายๆค่ะ พอได้แบบนี้กดแป้งให้แบนนะคะ แล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ เวลาม้วนกดให้แน่นนะคะ ม้วนกดม้วนกดไปเรื่อยๆจนสุดค่ะ ถ้าสุดแล้วก็ปิดรอยต่อให้สนิทนะคะ ระหว่างนี้ก็ทาเนยให้ทั่วพิมพ์ไว้รอเลยค่ะ ขึ้นรูปเสร็จไปหนึ่งก้อนนะคะ ก็คลึงๆนิดนึงก่อนที่จะใส่ในพิมพ์ค่ะ พิมพ์ต้องทาเนยให้ทั่วนะคะ นี่เลยค่ะของพี่จะใช้เป็นพิมพ์เค้กยาวๆแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นขนมปังเหมือนกันแต่ก้อนไม่ค่อยสูงเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าใครมีพิมพ์ขนมปังอยู่แล้วก็ยิ่งสะดวกมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเลยจะทำเป็นก้อนใหญ่ๆเลยก็ได้ เราค่อยมาหั่นเป็นชิ้นทีหลังเอาก็ได้ค่ะ ทำเป็นรูปแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ทำแบบนี้ไปจนเสร็จครบสี่ก้อนเลยค่ะ ตอนนี้แบบที่หนึ่งขนมปังปอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่พักไว้นะคะ ให้คลุมไว้ทุกครั้งค่ะ เดี๋ยวแป้งจะแห้งนั่นเองนะคะ มาทำต่อส่วนที่สองกันค่ะ ที่เราคลึงไว้เป็นก้อนกลมผสมลูกเกดนะคะ กดให้แบนลงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำเป็นก้อนกลมเหมือนเดิมนะคะ ขยุ่มขยุ่มเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วปิดรอยต่อให้สนิทนะคะ คลึงให้เป็นรูปทรงค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าใครต้องการใส่งาหรือว่าโรยงาด้านบนก็เอางาขาวผสมงาดำโรยลงไปได้ค่ะ ใช้น้ำแตะนิดนึงก็ได้นะคะ จะได้ติดไม่หลุดเวลาเราอบสุกค่ะตอนนี้ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะปิดพักแป้งไว้ให้ขึ้นฟูค่ะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ตัดมาดูตอนที่ขึ้นฟูแล้วค่ะ ก่อนนำเข้าเตาอบเราก็จะมาทานมสดก่อนค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ที่มีรอยแตกแบบนี้ คือตอนที่วางแป้งลงไปตอนขึ้นรูปพี่ลืมดูรอยต่อค่ะ พี่หงายรอยต่อขึ้นข้างบนนะคะ เวลาขึ้นฟูเต็มที่มันก็จะแตกแบบนี้ค่ะแต่ถามว่าอบเป็นขนมปังได้ไหม อบได้ค่ะ ด้านหน้าจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองนะคะ แต่รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ทานมสดให้ทั่วนะคะ ก่อนนำเข้าเตาอบค่ะ ให้อุ่นเตาไว้อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาอบไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะคะ พออบสุกเรียบร้อยหลังจากเอาออกจากเตาให้ทาเนยทันทีค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ พอทาเนยเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเราก็จะนำขนมปังออกจากพิมพ์นะคะ ถ้านำออกจากพิมพ์แล้ววางบนตะแกรงแบบนี้เลยค่ะ เขาจะได้คลายร้อนเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การที่วางขนมปังไว้อุณหภูมิปกติแบบนี้อย่าวางไว้จนนานเกินไปนะคะ ให้แค่คลายร้อนแล้วเก็บใส่ถุงได้เลยค่ะ ถ้าวางโดนลมข้างนอกนานเกินไปขนมปังของเราก็จะแข็งทานไม่อร่อยนะคะ ส่วนที่เป็นขนมปังลูกเกดนะคะ พี่ชอบทานอุ่นๆร้อนๆแบบนี้มากเลยค่ะ มันจะมีความอร่อยกลมกล่อมอยู่ในตัวนะคะ หวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ รับรองอร่อยๆนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนขนมปังปอนที่เราจะตัดหรือว่าหั่นเป็นแผ่นต้องรอให้ขนมปังเย็นสนิทก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูที่จะตัดเป็นแผ่นกันค่ะความหนาเอาตามต้องการเลยนะคะ ใครชอบหนาก็ตัดหนากันได้เลยค่ะ สำหรับรูปทรงหรือว่าขนาดของแผ่นขนมปังก็จะได้เท่าที่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นพิมพ์เค้กนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้พิมพ์ขนมปังปกติก็จะได้แผ่นใหญ่กว่านี้นะคะ แต่สูตรนี้นุ่มอร่อยมากๆค่ะ จะทำเป็นแบบใส่ลูกเกดหรือว่าเป็นแผ่นแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ลองทำกันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังในรสชาติแน่นอนนะคะถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ